สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มค่ะ โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านนาน้ำชุ่ม ตำบลบ้านโคก อำเภอสร้างคอม จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ข้อมูลด้านบุคลากร โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มบริหารงานโดย ผู้อำนวยการโรงเรียนนายวีรชัยศรีวงศ์รัตน์ ข้าราชการครู 17 คน พนักงานราชการ 1 คน และลูกจ้างชั่วคราวนักการภารโรง 1 คนค่ะ ข้อมูลนักเรียน ปัจจุบันโรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น 281 คนค่ะ
โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายวิธีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดร1เป็นที่ 1 โดยผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้ประชุมวางแผนการดำเนินงานตามนโยบายต่างๆ ทั้ง 3 มิติ ได้แก่มิติด้านผู้เรียน มิติด้านการจัดการเรียนรู้ และมิติด้านการบริหารจัดการ เช่น โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มได้ดำเนินการจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ ในหัวข้อการจัดทำโครงงานคุณธรรมสพฐ ณ โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่ม การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ coding ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณในทุกระดับชั้น และทั้งนี้ โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มยังได้รับเกียรติจากกลุ่มโรงเรียนสร้างคอม 2 ให้เป็นเจ้าภาพในการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณสำหรับครูผู้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 โรงเรียนสวยห้องเรียนงาม โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ จัดซ่อมแซมห้องน้ำนักเรียน ปรับปรุงสนามฟุตบอล จากการช่วยเหลือจากศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่ม มีการตกแต่งสถานที่แหล่งเรียนรู้ ให้มีความสวยงาม สะอาด เป็นระเบียบ ให้มีบรรยากาศที่ดีเอื้อต่อการเรียนรู้ และการบริการส่งเสริมให้ผู้เรียน ได้มีการพัฒนาการทุกด้าน มาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพเด็ก จัดประสบการณ์ให้เด็กมีพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา โดยจัดประสบการณ์การเรียนรู้ในลักษณะบูรณาการ เพื่อให้เด็กมีสุขภาพที่แข็งแรง มีสุขานิสัยที่ดี ส่งเสริมให้เด็กได้เคลื่อนไหวร่างกาย กล้าแสดงความคิดเห็น รู้จักควบคุมอารมณ์ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ มาตรฐานที่ 2 ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ สถานศึกษาได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่มีโครงการกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาเด็กให้บรรลุตามเป้าหมาย ปรัชญา วิสัยทัศน์ และจุดเน้นการจัดการศึกษาประถมวัยของสถานศึกษา และพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น โดยโรงเรียนจัดทำหลักสูตรปฐมวัยยืดหยุ่น และสอดคล้องกับบริบทของชุมชนและท้องถิ่น มีการจัดครูให้ครบชั้นเรียนโดยครูตรงตามเอกการศึกษาปฐมวัยทั้งสองคน ส่งเสริมให้ครูมีความเชี่ยวชาญด้านการจัดประสบการณ์ โดยส่งครูเข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน ประชุมสัมมนา เพื่อพัฒนาศักยภาพและเทคนิคการจัดประสบการณ์อย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ จัดประสบการณ์การเรียนรู้แบบบูรณาการที่หลากหลายผ่านกระบวนการเล่น จัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบโครงงาน มีกระบวนการสืบเสาะหาข้อมูลตามวิธีการทางวิทยาศาสตร์ จัดกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ส่งผลให้โรงเรียนได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตั้งแต่ปีการศึกษา 2557 จนถึงปัจจุบัน มาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มได้ดำเนินการพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ โดยใช้กระบวนการตามกำหนดมาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน โดยแบ่งออกเป็น 2 ด้านคือ 1. ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มได้วางแผน ศึกษาบริบทของชุมชน ศึกษาผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาความสามารถในการอ่านและการเขียน การสื่อสารและการคิดคำนวณ โดยจัดกิจกรรมสำรวจนักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ และฝึกหัดให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ กิจกรรมวันภาษาไทย กิจกรรมสัปดาห์ห้องสมุด และกิจกรรมรักการอ่าน มีการพัฒนาความสามารถในการวิเคราะห์ และคิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และแก้ปัญหา โดยการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ผู้เรียนได้เรียนรู้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง มีการพัฒนาความสามารถในการสร้างนวัตกรรมโดยการจัดกิจกรรม กิจกรรมงานช่าง สิ่งประดิษฐ์ ในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ พัฒนาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยการเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัติในห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ กิจกรรมสืบค้นข้อมูล โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มได้พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยจัดกิจกรรมการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนหลังเลิกเรียน การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เช่นการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือ มีการพัฒนาทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ โดยการจัดกิจกรรมแนะแนว เยี่ยมบ้าน กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในการดำเนินชีวิต บูรณาการสู่วิถีพอเพียง ครูจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติผ่านกระบวนการคิด มีการดำเนินการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้แบบ PLC และนำผลที่ได้มาปรับปรุงแก้ไขการจัดการเรียนรู้ ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปจัดกิจกรรมได้จริง มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก เพื่อให้เด็กรักการเรียนรู้ และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข
โรงเรียนบ้านนาน้ำชุ่มขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมค่ะ